กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมอยู่ผม peggy chanalGGXD และวันนี้กลับมาอีกครั้ง เอ้ย จะมีรอลิงทำเอ้ย จะมีรอเรือทำหงอะไรวะ อ้าวดีๆก็กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับกับนิยายผีตอนที่4วงเล็บเคยลงไปแล้ว แต่ลบไปเพราะมันกาวเกินนะ โอเค เอาเข้าเรื่องกันดีกว่า จริงด้วยลืมเอาอินโทรมาเลยอะ วันนี้ก็เป็นวันที่ปกติอีกหนึ่งวันนะครับ แต่มันก็สำหรับพวกผมนะ แต่สำหรับทุกคนอาจจะไม่ปกติก็ได้ เรียกวุ่นวายเต็มเลยเอาจริงๆนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยไอ้แหวกอ่ะมันดันมีนัดสัมภาษณ์งาน และไอ้ว้าวก็บังเอิญถอยรถมาใหม่ ก็ถือว่าดีเพราะปกติเนี่ยไอ้ว้าวมันชอบใช้รถผมมาตลอดเลย ผมจึงต้องจำเป็นไปเป็นเพื่อนไอ้แหวกไอ้ว้าว ซึ่งไอ้ว้าวเนี่ยมันบอกผมว่าทางลัดเนี่ยโคตรดี ทางลัดที่โคตรดี ผมเลยดักไปก่อนเลยว่าเฮ้ยว้าวมึงใจเย็นมึงอย่าพาไปป่าช้านะเว้ยว้าวก็เลยตอบมาว่า รอบนี้ไม่ใช่ป่าช้าแน่นอน เป็นทางข้างวัด ก็ดีแล้วนะดีกว่าป่าช้าแล้วกัน แล้วก็ประเด็นคือไอ้แหวกเนี่ยมันนัดสัมภาษณ์งานตอนตี 5โอ้โหหลอนเลยเวเน่ก็ดีกว่าตี 3แล้วกัน แต่ผมก็เริ่มชินแล้วแหละเพราะว่าอยู่กับไอ้ว้าวมาซึ่งมันก็เป็นสับเปลือก็เจอผีมาโอ้โห หลายตอนอะไม่รู้ผีหรือคนนะบางตอนอะโอเคตัวอะไรก็ไม่รู้ แม่งเป็นสัตว์ประหลาดหรือไงวะโอเคเอาดีๆละ หลังจากผมหลับไป เช้าวันต่อมานาฬิกาปลุก มันดันปลุกผมเร็วกว่าที่ผมตั้งเอาไว้ตอนมันดันปลุกผมตอนเอ้ยเดี๋ยว ผมตั้งเอาไว้สักประมาณตี 4:30มันดันปลุกผมสักตี 4:12 นาทีอ่ะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันสงสัยนาฬิกาปลุก <coughs> โอ้ยสงสัยนาฬิกาปลุกนะ และเนี่ยคือผมก็ค่อยๆไปแบบ แต่งตัวอาบน้ำอะไรพวกเนี้ย แล้วคือไอ้ว้าวกับไอ้แหวกไม่มาผมก็เลยนอนต่อสักหน่อยนะครับตั้งนาฬิกาปลุกไว้สัก4 ตี 4:30นะ โอเคผมตื่นมา ก็คือเอาจริงคือไม่ได้หลับสนิทเอาง่ายคือเหมือนกลางไปแบบรู้จักเก้าอี้แคมปิ้งมันก็นั่ง เล่นไม่ก็หลับไปนะก็คือนั่งเล่นเกมอะไรอย่างนี้แล้วก็หลับคาโทรศัพท์แม่งตึงๆเลย นี่นอนตึงๆเลยทีนี้ โอเคช่างมันเถอะแล้วประเด็นคือมันก็ดันปลุกผมมาประมาณตี 4:30เป็นช่วงเวลาที่เขาเตรียมตัวกันระหว่างที่เขาเตรียมตัวเนี่ย ผมก็นั่งนิ่งๆแหละเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรทำอ่ะนะ เล่นเกมอะไรไปเรื่อย นะ แล้วตอนก็ถึงเวลาตอนตี 4:45ที่ต้องออกรถด้วยความที่ว่า ไอ้ทางลัดนั่นน่ะ คือไอ้ตรงสตูดิโอที่ไอ้แหวกเนี่ยมันต้องไปนัดสัมภาษณ์เนี่ย มันก็อยู่ใกล้กับทางลัดที่ว้าวบอกเรามั้งนะรอพาไปดูเอ้ยรอให้มันพาไปดู โอเคได้เวลาออกรถ ว้าว ได้บอกผมว่าพร้อมยัง ผมก็แหวกก็พร้อมแล้วอะไรงี้ แล้วก็ไปออกรถกันเลย ระหว่างที่กำลังขับทุกอย่างอะไรดูเป็นปกติดี ปกตินะมันก็เป็นอย่างนั้นแหละเอาจริง ออกรถตอนตี 4:45ก็มืดหน่อยเอาจริงแต่ว่ามันก็ โลกดีนะ ก็เลยดูเฮฮานะครับระหว่างเราก็เปิดเพลงฟังอะไรงี้ขับรถไปเรื่อยๆๆๆไอ้แหวกก็เริ่ม panic นะครับกลัวว่าจะสัมภาษณ์งานไม่ผ่านก็เลยบอกว่าเฮ้ยงานเก่ามึงยังผ่านเลยงานใหม่มึงต้องผ่านแน่นอน โอเคแหวกก็เริ่มมีความมั่นใจในตัวเองมาขึ้นมาอีกครั้งนะครับ ด้วยความที่ว่า ไอ้แหวกเนี่ยเอาจริงๆมันก็เป็นแบบมันก็มีความมั่นใจตัวเองแหละแค่มันเริ่มแบบ คล้ายๆหมดไฟไหมหรือไงดีมันเริ่มแบบไม่ไหวเองมันง่วงอะเอาง่าย มันก็คิดว่าแบบมันพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอด้วยเมื่อคืนนอนไม่หลับหมาหอนอะไรงี้หมาหอนโอ้ยรำคาญอะไรงี้ ซึ่งอันนี้ขอเอาเรื่องจริงมาบ่นนิดนึงแล้วกันนะครับมันก็ คือเมื่อคืนมันนอนไม่ค่อยหลับสนิทเลยมันสะดุ้งตื่นฝันร้ายฝันผวาอะไรงี้เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันตื่นเต้นอะเนาะ โอเค ไอ้แหวมบอกว่ามันแบบกลัวมันจะไปงงๆกลางการสัมภาษณ์อะมันนอนไม่เต็มที่อะนะ ก็บอกไม่เป็นไรหรอกเองยังแบบ ยังไงต้องผ่านแน่นอนเป็นกำลังใจอะไรงี้ ทำไมต้องทำเสียงหนืดโอเคนะครับ แล้วไอ้แหวกเนี่ยมันก็ได้ไปถึงที่สัมภาษณ์งาน อย่างสวัสดิภาพไม่เจออะไรเลยอย่างจริงแล้วเราเนี่ยสัมภาษณ์งานไม่มีอะไรพิเศษไอ้แหวกก็สัมภาษณ์ไป ฟึบ แล้วก็ถึงประมาณสัก ตี 4:54มั้ง นั่นก็ประมาณนั้นแหละประมาณ ตี 4:50กว่าๆอ่ะ ถึงปุ๊บไอ้แหวกก็ได้ลงไป รอไอ้แหวกสัมภาษณ์งานแล้วก็นั่งคุยกันเก๋ๆว่าหลายๆเรื่องที่ผ่านมาอะไรงี้แล้วก็แผนจะไปเที่ยวต่อไป ซึ่งพวกเราเนี่ยก็คิดกันว่าพวกเราเนี่ย อาจจะไปสักต่างประเทศก็น่าจะดีอะไรงี้เรางานให้แหวกเนี่ย ซึ่งใช่อันนี้เป็น spoil ตอนต่อไปด้วยแหละ นะ spoil ตึงๆเลย บอกไว้ก่อนไงเผื่อคุณแบบไม่รู้แต่ไม่รู้มันจะเป็นงั้นป่ะนะผมอาจจะลืมก็ได้ลืมพล็อตเรื่องขึ้นมา โอเค <coughs> ขออภัยครับเจ็บคอ และไอ้แหวกเนี่ยก็ได้ออกมา แล้วเหมือนว่ามันจะสัมภาษณ์งานผ่านด้วย เริ่มงานอีกทีก็ประมาณอาทิตย์หน้าเพราะด้วยความที่ว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วย โอเคไอ้แหวกก็เลยกลับบ้านพักผ่อนอะไรให้เพียงพอ เริ่มงานตั้งแต่8 โมงถึง6 โมงอะไรไงไม่รู้ทำงานอะไรเหมือนกันอ่ะผมก็คิดไม่ออกนะ ตอบคุณหัวเลยคิดไม่ออกครับ คิดไม่ออกทำไมอ่ะ โอเคซึ่งไอ้แหวกเนี่ย มันจะมีรถคู่ใจอยู่คันหนึ่งรถมอเตอร์ไซค์นะซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกเพราะว่า เอาง่ายนะคือผมไม่ได้เก็บเก่งเรื่องรถไงผม ถ้าผมชอบผมศึกษาเนี่ยจะเป็นพวกรถยนต์มากกว่าไม่ค่อยชอบรถมอเตอร์ไซค์แต่ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะคือศึกษาเฉพาะรถที่ตัวเองชอบอ่ะเข้าเรื่อง โอเคได้แหวนเนี่ยจะใช้รถคันนั้นไปทำงานระหว่างขากลับเนี่ย จู่ๆพวกเราก็ ทั้งที่เอาจริงครั้งแบบมันควรจะประมาณสัก15 นาทีอะไรเงี้ยถึงจะถึงเนี้ย ซึ่งปรากฏว่า มันช้ากว่าที่คิดฮะ ทำไมล่ะทำไมถึงมันจู่ๆมันช้ากว่าเดิมวะ ผ่านไปเป็นชั่วโมงแล้วมันยังไม่ถึงบ้านอีก ไอ้ว้าวมันเริ่มงงแล้วแบบทำไมวะทำไม อ๋อ สรุปคือผมฝันนะฝันร้ายเฉย นี่ก็ได้แล้วโอเคโทษทีแกล้งเล่นแกล้งเล่นหยอกๆนะกับขับไปเรื่อยๆปุ๊บ ไอ้ว้าวมันเริ่มรู้สึกทำแม่งทำแม่งละ มันจึงทำการไล่บริกรรมคาถา ของมันออกมาเอาง่าย มันบริกรรมคาถา พอบริกรรมเสร็จมันก็ทำการตุ้ม รถระเบิดตายยกคัน โอ้ไม่ใช่ชิบหาย <laughs> จะตลกไปถึงไหนเนี่ยโอเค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  โอเค แล้วผมถึงไหนแล้วนะอ๋อใช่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 วางบริกรรมคาถาเสร็จปุ๊บ จู่ๆเนี่ย ความรู้สึกมันก็ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงทั้งที่พวกเราอยู่ในรถแต่กลับมีลมพัด ตีเข้าหน้าอย่างรุนแรงตีแบบเข้าหน้าผมกับไอ้แหวกนะแต่ว้าวมันไม่เป็นไรเลย น่าจะเป็นคาถาของไอ้ว้าวแหละแล้วปรากฏว่า จู่ๆรถของไอ้ว้าวก็ได้น้ำมันหมดกลางทางเลย และตรงที่มันน้ำมันหมดไปข้างวัดนะคือมันแบบขับมาถึงแล้วมันเหมือนหลุดแล้วอะ น้ำมันหมดโอ้โห นรกสุดๆเลยด้วยแต่ก็ดีที่ฟ้ามันเริ่มสว่างแล้วนะ แล้วปรากฏว่าไอ้ว้าวเนี่ยก็ได้ทำการเติมน้ำมันอะไรงี้แบบมันมีน้ำมันสำรองมันฉลาดไอ้ว้าวมันรอบคอบนะเอาจริงอะ มันสุดสุดเกินไง คือว้าวเนี่ยลักษณะนิสัยคือจะเป็นคนที่รอบคอบระมัดระวังอะไรอย่างงี้ถึงมันจะ ไม่ค่อยระวังบางช่วงก็เถอะมันก็แล้วแต่มันอะแต่ถ้าตอนเมาก็อีกเรื่องมันก็หลับเป็นตายแหละ ไอ้ที่มันบอกมันโดนมนต์สะกดของผีก็ นั่นแหละครับมันแค่เมาแล้วก็หลับไปเฉยแค่มันคงแก้ตัวแหละมั้ง โอเค ซึ่งพวกเราก็เติมน้ำมันเสร็จสรรพโอเคครับกลับ แล้วระหว่างที่พวกเรากำลังกลับเนี่ยพวกเรากลับไปถึงบ้านปุ๊บ พวกเราอยู่ปกติเลยแบบนอนพักผ่อนอะไรอย่างงี้ แล้วก็เรื่องนี้อาจจะเกี่ยวเฉพาะไอ้แหวกเลยนะครับไอ้แหวกไปปุ๊บ โอ้ยทำไมกูเล่าแย่จังวะผมว่าผมเล่าแย่กว่าเดิมใช่ไหมครับทุกคนผมขอโทษ โอเค เอาดีๆเอาดีๆม่อน คือผมลืมบทเว้ยลืมสคริปต์ชิบหาย โอเค นาฬิกาปลุกของแหวกดังตอน 6:12 น.เอ้ย ใช่ มันตั้งนาฬิกาปลุกผิดอะ ไอ้แหวกก็เลยตื่นมาตั้งให้มันเป็นสัก 7:45 นะ มันจะได้สามารถไปทำงานได้แบบพอดีพอดีอะไรงี้ แต่มันก็ถามผม ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยไป 7:30ดีกว่าอย่างน้อยให้มีเวลาตามตัวอะไรงี้เอ้ยมีเวลาตามตัวอะไรวะมีเวลาเตรียมตัวอะไรงี้โอเคเพราะไอ้แหวกมันเตรียมตัวเร็วไงมันไม่สนใจเรื่องอะไรมันก็ อาบน้ำแต่งตัวอะไรเรียบร้อยก็ค่อยไปอะไรเงี้ยไปเลยอะเอาง่าย เพราะงานบริษัทเขาก็มีของให้ครบแต่ไอ้แหวกก็ต้องแบกแล็ปท็อปอะไรพวกนี้ไปด้วยนะมันเป็นคนจากกรุงเนี่ยนะ แหวกมันสุดยอดอะนะมันเป็นคล้ายๆส่วนงานของผมเหรอ บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่างานของผมคืออะไรแต่เอาง่ายนะครับ ก็ทำ YouTube อะนะ เอาสมมติตัวผมเป็นจักรวาลนั้นสักแบบหลายล้าน sub กันเป็นคนดังเงี้ย เฮ้ยแบบสมมตินะเป็นความฝันใน YouTube ไงครับ นะ อันนี้คือจู่ลากข้อคือเรื่องความฝันได้ไงเนี่ยโอ้ เอาดีเอาดีเอาดี ผมเกิดอาการอะไรนี้สงสัยง่วงแน่เลยอะ โอเคไอแบกก็ไปทำงานปุ๊บ ไอแบกเข้าไปวันแรก ก็จะเจอรุ่นพี่ก็มาสอนอะไรงี้ปกติปกตินะผมก็ไม่ได้ไปทำงานนะอยู่ไม่ถึงไปทำงานก็ไม่ค่อยเข้าใจนะผมจะพยายามเล่าเท่าที่แบบ ผมจินตนาการออกแล้วกันนะครับ ไอแบกก็ได้ทำการนั่งที่โต๊ะทำงานของมัน นะนั่งปุ๊บ ปรากฏว่า จู่ๆเนี่ยมีรุ่นพี่แปลกๆคนหนึ่งเดินเข้ามา เขาเลยดูเงียบมากแหวกทักทายเป็นมารยาทสวัสดีครับไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรอะไรยังไงปุ๊บ เขาไม่ตอบเว้ยเขาเงียบแล้วเขาเดินผ่านไปเลยไอ้แบกก็คงคิดแบบเขาคงแบบ ง่วงมันก็อารมณ์ไม่ดีอยู่หรอมั้ง ไอ้แบกก็เลยแบบ ทำงานต่อก้มหน้าก้มตาทำงาน ปุ๊บอ่ะอันนี้คือถึงเวลาตอนเย็นปรากฏว่าทั้งบริษัทเนี่ยมีจู่ก็มีงานไว้อะไรอะไรอย่างนี้ สรุปคือไอ้แบกก็ได้ไปงานแล้วได้ไปสังเกตกรอบรูปเขาเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่รูป นี่คือคนเดียวกับที่กูเจอเมื่อเช้าเลยนี่หว่าไอ้แบกเริ่ม panic ละ สรุปเนี่ยไอ้แบกได้ไม่รู้ว่าเขาเสียตอนประมาณ นานแล้วอะเป็นปีแล้วแล้วคือก็ทำบุญเลย ปรากฏว่า นึกเรื่องก่อนนึกเรื่องก่อน ขออนุญาตนะ น่าตัดลงพรุ่งนี้เช้าแหละง่วง ไอ้แบกเนี่ยก็ได้กลับมาเล่าให้พวกผมฟังนะครับ แล้วสรุปก็ไม่มีอะไรไอ้แบกไปทำงานต่อมาก็ปกติคือมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเพราะชีวิตจริงก็คงเจอแวบๆแบบนี้มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกแบบ ไอ้แบกมันคงไม่ไปต่อยกับผีหรอกมั้ง มันไม่ได้สุดยอดขนาดนั้นไง แต่ตอนเนี้ย เอาขอตัดมาฉากผมหน่อยแล้วกันนะครับระหว่างที่ไอ้แบกไปทำงานเนี่ยผมกับไอ้ว้าวก็อยู่บ้านกันไอ้ว้าวก็ยังไม่มีงานผมก็ ทำ YouTube ทำคลิปอะไรเรียบร้อยทุกอย่าง นะครับผมก็ พยายามฝึกวิชาอาคมกับว้าวไปเรื่อยๆแล้วผมเนี่ยเริ่มพอบริกรรมคาถาเกี่ยวกับพวกแบบ อะไรดีอะ คาถาปัดเป่าแบบที่มันแบบเป็นเล็กๆแบบ simple simple อะมันไม่ได้คาถาใหญ่อะไรอย่างงี้ ฝึกสวดมนต์ฝึกอะไรไปก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยไปเรื่อยๆทีละวันทีละวันนะครับ อ่ะแล้วก็ขอตัดจบไปเพียงเท่านี้นะเรื่องผีวันนี้คือ ผมสมองตันจริงช่วงนี้แล้วก็รู้สึกเจ็บคอ ก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะมีการแบบ เสียงอาจจะไม่ค่อยดีอะไรงี้ไม่มีความมั่นใจเหรอ ก็ไม่ใช่คือว่าผมเนี่ยชอบเรียนพล็อตเรื่อง ผมเขียนสคริปต์ไม่ทันแล้วคือผมอยากลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกลัวจะมีคนที่เขาชอบดู สมมติคนที่ชอบดูใช่ไหมผมกลัวว่าเขาจะแบบ เลิกดูเพราะเขาคิดว่าผมเลิกทำแล้วไงแต่ว่าไม่ คือผมไม่เลิกทำหรอกผมชอบในสายนี้ YouTube นะครับผมไม่น่าจะเลิกทำง่ายๆผมไม่ท้อง่ายๆหรอกเชื่อผมดิ อย่างนั้นก็ต้องทำคลิป short ลงอะถึงผมจะสมองตันแค่ไหนก็ตามอะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครที่ดูจบผมขอบคุณมากๆเลย นะครับถึงจะเข้าไปดูแค่ต้นคลิปก็เถอะแต่อย่างน้อยพวกคุณก็ช่วยผมไว้มากถ้าคุณกดไลค์อ่ะมันจะมีโอกาสได้ขึ้นหน้าฟีด YouTube ผมจะพยายามลงคลิปติดต่อกันเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขอบคุณที่รับชมครับ จริงด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะลงตอนไหนนะหวังว่าจะลงเร็วๆนะ